ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับกลับเข้าสู่สถานี YouTube ประจำวันนะครับ กับช่องทีเด็ดฟุตบอลคนอยู่กับเจ้า by น้ามูมูนะครับ ตอนนี้ 1 ทุ่มกับ 47 นาทีนะครับ เราก็มาว่ากันในเรื่องของฟุตบอลสกอร์นะครับ สูงแรกนะครับ ถ้าไม่มารอจังหวะย้ำหลังใช่ไหม หรือกดย้ำทันทีนะครับ วันนี้วันที่ 29 นะครับ พฤศจิกา 67 เนี่ยผมเลือกมา 3 คู่นะครับ โดยที่ 2 คู่เนี่ยอยู่ในลีกล่างของฮอลแลนด์นะครับฮอลแลนด์ 2 แล้วก็อีกคู่หนึ่งก็อยู่ลีกล่างเหมือนกันครับ อยู่ในเซกุนดาสเปน 2 นะครับ สวยอะ่ะ <laughs> สวยอะ่ะ แล้วก็ราคาสูงแรกเนี่ยต้องบอกว่ามันเพื่อนๆดูแล้วอาจจะบอกว่าเฮ้ยนะ 3 คู่วันนี้ค่อนข้างเป็นราคาที่ครบชุดเลย คือมีทั้งเปิดมาที่ราคาลูก 67 ลูกควบ 88 ครึ่งควบลูก 97 คือมีครบรถเลยนะวันนี้นะครับ เราไปลองดูกันที่คู่แรกกันก่อนเนาะ คู่แรกอยู่ในฮอลแลนด์ 2 ครับ เป็นการพบกันระหว่างเดนฮาร์กกับเอมเมนนะครับ คู่นี้นะครับเปิดมาสูงแรกเนี่ยลูกได้ 6-7 นะครับ ต้องบอกก่อนเลยครับว่าคู่นี้จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นบอลล่อซื้อหรือเปล่ามันเป็นบอลล่อซื้อหรือเปล่านะครับ เพราะว่าไอ้เจ้าเอมเมนทีมเยือนเนี่ยมันอยู่อันดับ 3 นะครับนะมันอยู่อันดับ 3 วันนี้ ถ้าสามารถเอาชนะได้เนี่ยจะขึ้นไปเป็นที่ 1 ร่วมกับ Excelsior นะครับ โดยที่เรายังไม่ได้ดูผลคู่ Excelsior นะ ถ้าเราลุ้นเฉพาะคู่ เอมเมนเนี่ย ถ้า เอมเมนชนะจะขึ้นไปเป็นที่ 1 ร่วมนะครับ อยู่ที่ว่า Excelsior จะเก็บแต้มได้ไหม ถ้าเก็บแต้มได้ก็ฉีกหนีไป ถ้าเก็บไม่ได้เนี่ยก็จะเป็นที่ 1 ร่วมนะครับ ในขณะที่เดนฮาร์กเนี่ยอยู่กลางตารางครับ อยู่อันดับ 10 นะครับ เอมเมนเนี่ย 5 เกมโดยรวมล่าสุดเนี่ยชนะรวด 4 เกมชนะรวดมา 4 เกมเลยนะวันนี้นะครับ วันนี้เนี่ยมาแปลกๆมาแปลกๆ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาให้เดนฮาร์กต่อ เขาให้เจ้าบ้านเดนฮาร์กทีมอันดับ 10อะต่อทีมอันดับ 3 ที่ลุ้นจะเป็นที่ 1 ร่วม แล้วก็ฟอร์มชนะมา 4 เกมติดเพื่อนๆคิดดูแล้วกัน บังคับให้อยู่เอมเมนเลยใช่ไหมราคามันเหมือนบีบให้อยู่เอมเมนนะครับแต่ถามว่าถ้าเราดูที่ fixed odds อะ fixed odds ของเดนฮาร์กอะมันยืนเลยนะ handicap เนี่ยยืนครึ่งลูกอย่างเดียวเลยนะครับ แล้วก็ rate เนี่ยพอเป็นไปได้ด้วยนะ บอกก่อนนะ rate เนี่ยพอเป็นไปได้ด้วยนะสำหรับเดนฮาร์กอะถ้าไปดูในเรื่องของสถิตินะ สถิติเนี่ยต้องบอกว่า เจอกันมาเนี่ยนะครับเจอกันมาทั้งหมด 6 เกมในทุกรายการนะครับไม่นับอุ่นเครื่องนะ มีฮอลแลนด์2ฮอลแลนด์1แล้วก็ฮอลแลนด์คัพนะครับ เจอกันมา 6 เกมเนี่ยออกสูงแรกไปถึง 5 เกมนะครับ ออกสูงแรกไปถึง 5 เกม <coughs> ไอที่ออกต่ำก็คือเสมอ 0-0 นะครับแล้ว ในเกมเนี่ยยืนพื้นที่ 3 ประตูบวกบวกนะครับในเกมเนี่ยยืนที่ 3 ประตูบวกบวก เพราะงั้นก็ ถือได้ว่าสถิติบวกกับฟอร์มของทั้งคู่ตอนนี้ก็ต้องบอกว่า มันพอเป็นไปได้นะครับมันพอเป็นไปได้ไม่ได้ไปเชื่อแต่สถิตินะครับ เพราะว่าไอเดนฮาร์กเนี่ย ตั้งแต่เปิดฤดูกาลมานี่นะครับเกมในบ้านทั้งหมด 9 เกมนะครับเดี๋ยวผมนับก่อนนะ1 2 3 4 5 6 7 9 เกมยิงไม่ได้แค่เกมเดียวนะ สำหรับเดนฮาร์กในการเฝ้าบ้านน่ะ9 เกมในบ้านเนี่ยยิงไม่ได้แค่เกมเดียวนะครับ ในขณะที่ทางฝั่งของ เอเมนนะครับในฝั่งของเอเมนเดี๋ยวผมเอาตรงนี้ก่อนนะ ในฝั่งของเอเมนก็เช่นเดียวกันครับ เกมเยือนเนี่ยทั้งหมด 8 เกมยิงไม่ได้ 2 เกมครับที่เหลือนี่ต้องบอกว่า 2 บวก <laughs> แต่อย่าลืมว่า เราอยู่กันที่บอลสกอร์ไงเราไม่ได้อยู่กันที่บอลเต็งใช่ไหม เพราะงั้นคู่นี้ผมคิดว่ามัน โอกาสมันเป็นไปได้เลยแหละนะครับที่มันจะออกสูงแรก หรือถึงสูงแรกไม่มาเนี่ยคู่นี้ก็ยังมองว่า 2 ลูกเกมนี้น่าจะมีนะครับเพราะงั้น อย่าลืมว่า ถ้าคู่ที่เรานำมาวิเคราะห์เนี่ยมันมีสกอร์2ลูกอ่ะ ในครึ่งหลังอ่ะคือจบเกมมี2ลูกอ่ะมองยังไงก็สู้ได้ครับถือว่าบอลสกอร์เราสู้ได้นะเพราะงั้นคู่นี้ ผมจึงนำมาอยู่ในตารางของฟุตบอลสกอร์สูงประจำวันนะครับ เดนฮาร์กกับเอมเมนในฮอลแลนด์2นะครับเตะตี 2นะ คู่ที่2นะครับคู่ที่2ก็อยู่ในฮอลแลนด์2เตะตี 2เหมือนกันนะครับ จะเป็นการพบกันระหว่างโลดาเจซีเจอกับโวเลนดัมนะครับคู่นี้ สูงแรกเปิดมาที่ลูกควบ88นะครับ คู่นี้เป็นอีกหนึ่งคู่ที่ เหมือนจะล่อซื้อ <laughs> เหมือนจะล่อซื้อเพราะถ้าไปดูในเรื่องของ handicap นะครับ handicap ตอนเปิดทีแรกเนี่ยเขาให้เจ้าบ้านโลดาเจซีเนี่ยต่อปอ-5นะครับ แต่ไปไปมามาราคาล่าสุดเนี่ยกลายเป็นว่าไอโวเลนดัมทีมเยือนน่ะจากเป็นรองปอได้83ตอนนี้กลับมาต่อปอ ได้85นะครับคือสลับฝั่งคิดง่ายๆเอากลมๆคือสลับฝั่งจากโลด้าต่อปอกลายมาเป็นโวเลนดัมต่อปอแทนแล้วนะครับ ถามว่าฟอร์มนะครับฟอร์มของ ทั้งคู่เป็นยังไงนะครับฟอร์มของทั้งคู่เป็นยังไง โวเลนดัมเนี่ยอยู่รองจ่าฝูงนะครับวันนี้ถ้าชนะก็ เรียกว่าก็ไปเบียด Excelsior อีกแล้วนะครับ เพราะตอนนี้โวเลนดัมมี32 Excelsior จ่าฝูงมี33นะครับ ในขณะที่โรด้าก็มี26โรด้าเนี่ยอยู่ในโซนฟ้าอันดับ8นะครับ ก็ถ้าวันนี้โรด้าชนะได้อีกเนี่ยก็มีลุ้นเหมือนกันเพราะว่าแต้มมันไม่ได้หนีกันนะครับ แล้วก็ฟอร์มของทั้งคู่เนี่ย5เกมโดยรวมล่าสุดเหมือนกันเลยครับชนะ4แล้วก็เสมอ1ทั้งโวเลนดัมแล้วก็โรด้าเจซีนะครับ ทีนี้ถ้าไปมองเกมในบ้านนะครับเกมในบ้านของโรด้าเจซีเนี่ย7เกมชนะ5เสมอ1แพ้1นะครับ แล้วก็5เกมเย่าล่าสุดชนะรวดทั้ง5เกมนะครับ ในขณะที่โวเลนดัมครับโวเลนดัมเนี่ย5เกมเยือนล่าสุดนะครับชนะ4เสมอ1 <laughs> สูสีสู้กันเลยแหละวันนี้นะครับ แต่ผมมองว่านะครับผมมองว่า ด้วยราคาที่มันสลับฝั่งอ่ะ ด้วยราคาที่มันสลับฝั่งอ่ะผมว่ามันน่าจะใส่กันยับอ่ะมันน่าจะใส่กันนะครับมันน่าจะใส่กันเพียงแต่ว่า ผมมองว่า โอกาสของโวเลนดัมที่จะบุกมาชนะผมว่ามีไม่เยอะ มีไม่เยอะเพราะว่า จริงๆมันควรจะเป็นโวเลนดัมต่อแหละ จะเสมอขาวจะปอ-5หรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ราคาเปิดแรกอ่ะมันให้โรด้าต่อนะ เพราะงั้นเนี่ยเป็นอีกคู่หนึ่งที่ผมมองว่า เจ้าอ่ะมองว่ามัน บอลมันสู้กันอ่ะบอลมันแลกกันอ่ะ ผมว่าจบเสมอคู่นี้โรด้าเจซีกับโวเลนดัมเนี่ยจบเสมอ เสมอแบบมีสกอร์อาจจะ 2-2 ด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่า ดูแล้วเนี่ยไม่มีใครยอมใครนะครับ <laughs> นะอ่ะนี่คือเหตุผลของคู่ที่2นะครับ ส่วนคู่ที่3หลายท่านมองว่าเฮ้ยนะ เปิดมาครึ่งควบลูกน้ำจะเต็มอยู่แล้วมันจะไหวเหรอนะครับ <laughs> ในเซกุนด้าสเปน2นะครับเตะตี 2:30นะครับเรียวโอเบโดเจอกับอูเอสกานะครับเปิดมาครึ่งควบลูก97นะครับ ก็ลองไปดูสถิติดิสถิติครึ่งควบลูกของพวกเราเนี่ยก็มีมาแล้วนะหลายครั้งด้วยนะครับ มีมาแล้วหลายครั้งด้วยนะครับเห็นไหม ลาลิก้าเราก็เอามาแล้วครับ2คู่นะครับ เคยมาแล้วครับแล้วก็ลีกเดอฝรั่งเศสก็ครึ่งควบลูกก็มาเหมือนกันนะครับ อย่าไปกลัวครับ <laughs> อย่าไปกลัวแต่สั่นนิดๆใช่ไหม ทีนี้ลองไปดูสถิติกันก่อนเนาะ สถิติของเรียวโอเบโดเนี่ยจริงๆเนี่ย การเจอกันของทั้งคู่เนี่ยนะครับ ไม่ได้สวย บอกก่อนว่าไม่ได้สวย แต่ก็ไม่ขี้เหร่นะครับ แต่ก็ไม่ขี้เหร่นะ ถึงแม้ 2 ครั้งล่าสุดที่เจอกันเนี่ย จะจบลงด้วยเม็ดเดียว คือเฉือน 1-0 โอเบโดเฉือน 1-0 แล้วก็มีอูเอสกาเฉือน 1-0 แต่ว่าโดยภาพรวมของสกอร์เพื่อนๆ ผมมองว่ามัน เจอกันทั้งหมด 2 4 6 7 เกมเนี่ย มีเสมอ 1-1 2 เกม เสมอ 3-3 1 เกมนะครับ แล้วก็ มี 2-1 1 เกมนะครับ 4 เกมจาก 7 เกมเนี่ย สกอร์ค่อนข้างสบาย มี 2 ลูกยืน แต่อีก 3 เกมเนี่ย ถึงแม้จะจบด้วยสกอร์ 1-0 แต่มันก็การันตีว่าคู่นี้มีสกอร์ คู่นี้มีสกอร์ เพราะงั้นเนี่ย สายนักลงทุนเนี่ยมีหลายสาย บางสายเนี่ยไปรอจับเฉพาะครึ่งหลัง บางสายลุ้นครึ่งแรกก่อน ถ้าไม่มาก็ย้ำหลัง คือเป็นสายของพวกเรานะครับ ซึ่งมองว่าคู่นี้ยังไงก็ 0-0 ยากนะครับ ยังไงก็ 0-0 ยากดูแล้ว แล้วก็ สถิติของเรียวโอเบโดในบ้านน่ะ <laughs> ต้องบอกว่า โคตรโหดนะครับ โอเบโดในบ้านเตะมาทั้งหมด 7 เกมนะครับ 7 เกมชนะ 6 ชนะ 6 แพ้ 1 นะครับ แล้วก็ยิงได้ทุกนัดนะครับ ยิงได้ทุกนัดทั้ง 7 นัดที่เฝ้าลังเนี่ย แล้ว 4 เกมล่าสุดเนี่ย การันตีที่ 3 บวก สกอร์นะ ถล่มกระจุยกระจายอยู่ในฟอร์มที่โคตรฮะลือโหดมากนะครับ ต้องบอกก่อนนะโอเบโดอ่ะ แล้วก็ถ้าเราไปดูในของอูเอสกานะครับ 2 4 6 อูเอสกาเล่นเยือนมา 8 เกมนะครับ เล่นนอกบ้านมา 8 เกม เสียประตูไป 6 เกมนะครับ เสียประตูไป 6 เกม เสมอ 0-0 1 เกม แล้วก็ บุกมาชนะเอลเช่ตั้งแต่นัดเปิดฤดูกาลน่ะลูกเดียวนะครับ ดูแล้วก็เป็นทีมที่ค่อนข้างเปราะบางนะ <coughs> ผมมองว่ามันค่อนข้างเปราะบางนะ ทีนี้ถ้าไปดูตารางคะแนนนะครับ โอเบโดเนี่ยอยู่อันดับ 7 นะครับ มี 26 แต้ม อูเอสกาอยู่อันดับที่ 13 มี 20 แต้มนะครับ โอเบโดเนี่ยอยู่ในโซน เส้นแบ่งเลย คือ 1-6 อ่ะ 1-6 เนี่ย ก็มีโอกาสเลื่อนชั้นใช่ไหม1 กับ 2 ได้เลื่อนชั้น 3 4 5 6 เนี่ย เพย์ออฟ ใช่ไหม โอเบโดอยู่อันดับ 7 แล้วก็อันดับ 7 ที่ แพ้ที่ลูกได้เสียนะ 4 5 6 7 เนี่ยมีแต้มเท่ากัน 26 แต้มเนี่ย วันเนี้ย โอบิโดบี้แน่นอนนะครับแล้วถ้าชนะเนี่ยมีโอกาสลุ้นถึงอันดับ2เลยนะครับเพราะว่า อันดับ2อย่างอัลเมเรียก็มีแค่28อันดับ3อย่างมิลันเดสก็มีแค่28นะครับ ยังไงโอบิโดก็เอาได้ไม่ได้ก็ต้องเอาก็ต้องบุกบี้อยู่แล้ว ด้วยฟอร์มที่มัน โคตรไฉไลอะในบ้านอะ เพราะงั้นมองว่า อูเอสกามีโอกาสเสียประตู ผมมองเลยว่าอูเอสกามีโอกาสเสียประตูแล้วถ้า จะเปิดหน้าแรก เละ <laughs> ประมาณนี้เละนะครับมีโอกาสเละเลยนะครับ บางท่านบอกว่าเฮ้ยนะ แล้วถ้าเรามองว่าอูเอสกามันสู้ได้ล่ะ มันสู้ได้ก็ดีไงเพราะเราอยู่ที่บอลสกอร์ ให้มันสู้เถอะ ให้มันยิงได้เถอะ <laughs> ชอบนะครับจริงไหม มันไม่ใช่บอลเต็งครับมันเป็นบอลสกอร์เพราะงั้น บอลรองถ้ายิงได้เราก็ยิ่งดีใจอะดิใช่ไหมล่ะ เพราะงั้นดูแล้ว3คู่นี้นะครับ ก็คือเดนฮาร์กเอมเมนโรดาเจซีโวเลนดัมแล้วก็เรียวโอเบโดอูเอสกาเนี่ย ผมมองว่ามีโอกาสที่จะทำให้เราได้ยิ้มอ่ะ นะ แล้วก็โอกาสที่จะมาสูงแรกอ่ะผมก็มองว่าสูงนะ3คู่เนี้ย และถ้าไม่มาเนี่ย ก็ย้ำหลังทันทีนะครับเป็นเดี๋ยวผมเขียนให้เดี๋ยวบางท่านยังจะไม่ค่อยเข้าใจ นะครับสูงแรกเนี่ยเนาะ สูงแรก HT เนี่ย กฎ ของแนวทางพวกเราเนี่ยมันอยู่ที่1ลูก ครึ่งควบนะครับแล้วก็ครึ่งลูกนะครับ ซึ่งถ้าพิจารณาจากด้านบนเนี่ยจะเห็นว่านะครับ คู่ที่เล่นกับเวลามากหน่อยก็คือคู่โรดาเจซีกับโวเลนดัมเพราะว่าราคามันเปิดมาลูกควบ ถ้าเราจะรอเข้ากฎของพวกเราเนี่ยเราต้องรอให้มันเหลือ1ลูกซึ่งก็มองว่านะครับ15นาทีบวกอะราคา1ลูกน่าจะโผล่นะครับสำหรับคู่ของ โรดาเจซีนะครับ ประมาณนี้แล้วเราก็ค่อย พิจารณาเอาว่าใครจะอดทนต่ออยากจะกดที่1ลูกหรือครึ่งควบลูกครึ่งลูกก็สุดแท้แล้วแต่ หรือบางท่านอาจจะหลีกไปรอย้ำหลังเลยก็แล้วแต่ครับ อันนี้อยู่ที่ ความอดทนนะครับ ความยับยั้งชั่งใจของแต่ละคนว่าชอบที่จังหวะไหนเนาะ ส่วนไอ้คู่เดนฮาร์กกับเอมเมนน่ะลูก 6-7 อ่ะ แป๊บเดียวมันก็ลูกน้ำได้8ได้9ได้เต็มแล้วอันนี้ก็สุดแท้แต่เพื่อนๆแล้วกันนะครับ แต่ก็ให้มันล็อกสเปคกดไว้ที่1ลูกครึ่งควบลูกครึ่งลูกในครึ่งเวลาแรกเนาะ และถ้าครึ่งแรกไม่มานะครับ ก็3คู่นี้ผมมองว่าควรย้ำหลังทันทีนะครับควรเฉยๆนะ ท่านไหนจะมีแนวคิดที่แปลกไป จะรอ ครึ่งหลังอีกสักหน่อยก็แล้วแต่ครับแต่ว่า โดยหลักของผมเนี่ยผมก็จะย้ำนะส่วนใหญ่จะเลือกคู่ที่ย้ำทันที ถ้าคู่ไหนไม่ย้ำทันทีก็จะแจ้งให้ทราบนะครับ ประมาณนี้นะครับถ้าย้ำหลังก็ จบครึ่งแรกปุ๊บก็กดเลย <laughs> กดเลยไม่ต้องดูแล้วครับว่ามันจะเท่าไหร่แต่ว่า ดูจาก ราคาที่3คู่นี้ต่อแล้วยังไงครึ่งหลังอ่ะผมว่าสูงแรกอ่ะมันน่าจะแค่ลูกควบนะ3คู่เนี้ย เต็มที่ก็แค่นี้นะครับซึ่งถ้าครึ่งหลังยิงเม็ดหนึ่ง ก็จะโดนครึ่งหนึ่งเท่านั้นเองนะครับกับเสียครึ่งแรกใช่ไหม แต่ผมว่ามีครับ <laughs> มี ไม่จบ 0-0 นะผมมองว่า3คู่เนี้ยไม่จบ 0-0 ยิ่ง ถ้าบางท่านเนี่ย คือใจใหญ่หน่อยนะครับใจใหญ่หน่อยดูแล้ว เฮ้ย วิเคราะห์แล้ว 0-0 มันยากใช่ไหม ผ่านไปนาที70นาที อะไรอย่างเงี้ยครึ่งลูกสวยๆมากดย้ำเอาคืนหมดก็ โอเคนะ ผมมองว่า3คู่นี้ไม่ 0-0 ครับนะ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมไปโพสต์ให้ก็ ยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีครับแต่ว่าถ้าท่านไหนที่จะ อยู่บอลสกอร์ก็ต้องนอนดึกแหละครับเพราะว่าบอลมันเริ่มเตะตีสองตีสองครึ่งเนาะ กว่าจะรอไปลงเวลาอีกใช่ไหม ก็ทำไงได้อ่ะ <laughs> มันอยู่คนละทวีปกับเราอะเนาะ มัน เรานอนแต่เขายังไม่นอนอ่ะเขายังเตะบอลกันอยู่เลยใช่ไหม ประมาณนี้นะครับยังไงก็ขอให้ท่านโชคดีนะครับ ก็อย่าลืมครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ให้ด้วยแล้วกันนะครับส่วนท่านไหนต้องการสนับสนุนช่องนะครับก็สามารถแอดไลน์มาสมัครสมาชิกนะครับ เพื่อรับทัศนะได้ที่ LINE ID ทีเด็ดน้ามูนะครับ TDETNAMOO นะครับประมาณนี้เนาะประมาณนี้ ยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีครับแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ